ครับผมแล้วก็มาเกม Pokemon Black ทู ครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปจับ Pokemon ในตำนานนะผม ที่ชื่อว่า เครเซเลียครับผม อ่ะ ไปกันเลยครับผม Fly ไปยังเมืองยามาจิทาวน์ครับผม โอเค ตอนนี้ถึงยามาจิทาวน์ครับผม อย่าลืมฉีด refill ด้วยครับ Max Refill โอเค อือหือ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ แต่เป็นทางนี้ครับ บ้านหลังนี้เลยครับ อือหือ เขาว่า อ่า เราต้อง อ่า ไข ไข puzzle ตรงนี้ให้ได้ครับ ถึงจะได้ขนนกมา แล้วก็เอาขนนกเนี่ย ไป เอาขนนกไปเรียก Pokemon ในตำนานออกมาครับผม อืม ของ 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 Spell Tag ของตรงนี้ เดิน เดินไปไม่ได้ครับ เอ้า มันก็กลับไปชั้นเดิมดิ เฮ้ย เมื่อกี้มีโซฟาบังตรงนี้ครับ ตอนนี้โซฟา โซฟาออกมาแล้วครับผม ฉีด refill ต่อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรอะอยู่ดีโผล่มาเฉยครับ อ้าว โอ้โห เอาสลอนเลย แล้วหาย โอ้สะดุ้งครับ อยู่ดีโผล่มาอย่างเงี้ย แล้วกระพริบกระพริบหายไปอ่ะ อ้าว ไปไม่ได้ ฟูลฮิลครับ ลงไป อืม ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้ ได้ ทางนี้ ผ่านไม่ได้ ขึ้นไป อ่ะ โอ้ คราวนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตกใจแล้วครับผม รอบสองอย่าเลยครับ อย่าเรากันให้ยากครับผม แล้วก็ยังไงเนี่ยบทสรุป อ่ะ ได้มาแล้วครับผม ไอเทมนี้มีชื่อว่า Luna Wing นะ โผล่มาแบบนี้อีกแล้ว โอเค หลังจากนี้เราต้องไปที่ Black City ครับผม โอเค เราออกจากตรงนี้เลยครับ แล้วเราจะต้องไปที่เมือง Black City ครับผม Fly Black City เนี่ย เรายังไม่เคยไปครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าเราจะผ่านทางนี้ไปครับ เราจะไปที่ นัมบะซิตี้ครับ นัมบาซ่าซิตี้ โอเค ตึง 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 no ตึง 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 นี่ยิมครับ เราผ่านมาแล้วครับ แต่ทางนี้ใช่ไหม ไหนวะ เอาไม่ใช่ทางนี้ มาทางนี้ละมั้ง โอเค ปกติเนี่ยเรามาทางเนี้ย อ่า ก่อนที่เราจะเคลียร์ลีกเนี่ย เราจะโดนคนบังไม่ให้มาครับผม ก่อนที่เราจะเคลียร์นะ แต่ตอนนี้เราเคลียร์แล้วก็เลยไม่มีคนบัง เปล่า ใช่เปล่า เฮ้ย เหมือนรู้สึกว่ามาแล้วไม่ใช่เหรอ เออ มีคนบังตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยไม่ให้ ไม่ให้เรามาครับ ตอนนี้ไม่มีคนบังแล้วครับผม เราออกมาได้ ตอนนี้เราอยู่สะพานเชื่อมระหว่าง Black City กับ นัมบาซ่าซิตี้ครับผม เอาละครับผม มาแล้วครับ สำหรับ Pokemon ในตำนานครับผม เซฟครับ จับเลยนะ นี่ครับผม เคสเซลเลียครับผม เซฟหนึ่ง ใส่คลิก แทบไม่เข้าครับผม อย่านะ อะไรอะ เซิร์ฟ <laughs> โอ้แทบไม่เข้าครับผม เราต่อตอดกันไปแบบนี้แหละ เอาสายฟ้ามาดีไหม โอ้โดนใช้คิกทีเดียวตายดิ เอาฮีเทนมา กลับมากลับมากลับมา มูนไนท์ เลือดเต็ม อือหือ ทำอย่างกับมิวแทงแดกมิวดิ้ง ไปเลย ลาวาพูน เอาติด burn ด้วย เอาเอางานงอกครับ ไม่ได้ครับผม ติด burn ไม่ได้ครับ Iron Head ถ้าติด burn เนี่ยเราจะจับยากครับผม ใส่คิกครับ เซฟหนึ่ง ใครมาแอด โอ้ สแลช not very effect ครับผม อีกทีได้ไหม เอฟ หนึ่ง Iron Head ใส่คิกครับ ตายครับผม ยูวีออกมา ใส่คิกคัต Thunder Wave เดี๋ยวทำปฏิหารอีกรอบครับผม ไปหารอบที่สามอยากเห็นไหม ใครอยากเห็นไหม เดี๋ยวนะครับเลือดต้องแดงครับผม มันถึงจะทำปฏิหารได้ครับผม มา Paralyze Paralyze Psychic นี่แดงแล้วครับผม เอาละผมจะทำปาฏิหาริย์ให้ดูครับ ไปเลยโปเกบอล อยากเห็นปาฏิหาริย์ไหมล่ะ เอานะ ปาเลยโปเกบอลติด ติด ติด โอ้ หมดกันเลยครับปาฏิหาริย์รอบที่สามไม่มีอยู่จริงครับ ครั้งแรกที่สองมันฟุกฟุกเฉยๆครับ เฮ้ย มีฮิวด้วยอ่ะ โอ้ โอ้บละ ลำบากแล้วครับผม มันมีฮิวด้วยอ่ะ ปลาย โจมตีไม่ได้ครับ เซิร์ฟกันแล้วกัน ฟิวเจอร์ซิง แดง ใช้ขี้คัด ไปเลย ดักบอล ถุยดักบอล เออไม่ใช่โปเกมอนถ้ำซะหน่อย โอ้พระเจ้าลืมครับมูนไนท์นั่นเรียบร้อยครับผมฮิวเรียบร้อย เออ เซิร์ฟ เซิร์ฟที กระนัดมุก เซิร์ฟ สแลช ไปเลย อันต้าบอล ไม่ได้ ฟิวเจอร์ซิง ไปเลย ไทเมอร์บอล ไม่ได้ สแลช ไปเลย รีพีทบอล หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับผม จับได้แล้วผมสำหรับเคสเซลเลียครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม โน่ปาฏิหาริย์รอบที่สามไม่มีอยู่จริงว่ะ <laughs> โชว์เมฆสักหน่อย ลูกเดียวติดเงี้ยนี่มันคงไม่มีทางนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปจับ ลีกิล็อก เฮ้ย ไม่ใช่ว่าลูกิล็อกครับผม โอเค เดี๋ยว part หน้าครับผม เดี๋ยว part นี้เราต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับผม อะไร Musical Wing มี drop ด้วยเหรอ เอามาขายเนี่ย เฮ้ย มันมี drop ด้วยอ่ะ เชงเชงเชงสะพานนี้ก็มี drop ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามหาเงาก่อน คือรอบนี้จับง่ายไปหน่อยครับผม ตามหาเงานก นี่ไงครับ เงาเงาอยู่นี่ เอ้า ผี พระเจ้า ผี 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 ผีคนเมื่อกี้ใช่ไหม อือหือ นี่ไง จีเนียสวิง พาร์ทพาร์ทที่แถมให้ โอ้ ฟังเสียงดีครับ อ่า นี่ไง นี่ไง ตัวอะไร โอ้โห อัปเกรดมาเรียบร้อยครับ เลเวลห้าสิบห้าผม ไซโคจิเนซิส เรียบร้อยครับผม โอเค ละ save ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใน part หน้าผม เย็นนี้ใครเล่นเซิร์ฟ เอ็ม ซี Cyber ครับผม อย่าลืมลง Pokemon ลีกกันด้วย เอ้ย ไม่ใช่ Pokemon battle ธาตุ บินครับผม นี่ผมพูดไว้ในวันที่อะไรเนี่ย วันที่สิบเก้ามกราคมครับ โอเค